สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราวันนี้นะคะ กับหัวข้อที่เชื่อว่าน่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนเลยค่ะ 10 mindset พลิกชีวิต เปลี่ยนคุณเป็นคนลงมือทำได้ทันที คือเราทุกคนน่าจะเคยเป็นนะคะ มีไอเดียเต็มหัวเลย แต่แบบมันไม่ยอมลงมือทำสักที เหมือนมีอะไรดึง ๆ ไว้ ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยค่ะ ทั้งจากพันทิป Reddit หรือบทความต่างๆ ก็สะท้อนปัญหานี้เยอะเลย วันนี้เราเลยจะมาลองสกัดแก่นคิดสำคัญสำคัญที่จะช่วยปลดล็อกเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่ผมว่าเจอกันบ่อยมากเลยนะครับ ความรู้สึกแบบติดติดขัดขัดๆเนี่ย ซึ่งข้อมูลอย่างใน Reddit ก็ชี้ว่ามันอาจจะมาจากความกลัว กลัวว่าจะล้มเหลว หรือบางทีก็อยากให้มัน perfect ไปหมด หรือแม้แต่ความขี้เกียจง่ายๆเลยที่ Marketing Oops ก็บอกว่ามันบั่นทอนความคิดสร้างสรรค์เราได้เหมือนกันนะครับทำให้เป้าหมายที่ตั้งไว้ก็ไปไม่ถึงสักที ภารกิจเราวันนี้ก็คือลองกลั่นกรอบความคิดจากข้อมูลพวกนี้ดูครับ ว่าจะหาทางทลายกำแพงในใจ ให้เริ่มลงมือทำกันจริง ๆ ได้ยังไง
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทแรกเลยไหมคะ ข้อมูลหลายชิ้นเลย โดยเฉพาะใน Reddit เนี่ย เน้นมาก ๆ เลยกับหลักการแรกคือ เริ่มจากเล็ก ๆ เหมือนมีคนแนะนำว่าถ้าอยากเขียนหนังสือก็ไม่ต้องคิดว่าจะเขียนทั้งเล่ม แต่ให้ลองเขียนแค่ประโยคเดียวหรือย่อหน้าเดียวก่อนทำไมการเริ่มเล็ก ๆ มันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ
ครับ เพราะมันเหมือนเป็นยาแก้พิษโดยตรงเลยครับ กับอาการที่เรียกว่าคิดเยอะแต่ไม่ทำหรือ analysis paralysis ที่เราเจอกันบ่อยๆ คือการเริ่มเล็กๆเนี่ยมันช่วยลดกำแพงทางใจได้เยอะมากเลยครับ แบบว่ามันทำให้การเริ่มต้นมันดูไม่น่ากลัว ตามที่ Learning Hub Thailand พูดถึงนะครับ มันช่วยจัดการกับพวกข้ออ้าง ความกลัว ความไม่มั่นใจ ที่มันชอบผุดขึ้นมาตอนเราจะเริ่มทำอะไรใหม่ ๆ ตัวอย่างเรื่องแปรงฟันใน Reddit ก็น่าสนใจนะครับ แค่ทำสิ่งเล็กๆ ที่เราอาจจะไม่อยากทำแต่พอทำสำเร็จปุ๊บ เออ มันก็สร้างความอดทน สร้างความมั่นใจขึ้นมาได้จริง
อ๋อ พอเราเริ่มก้าวเล็กๆ ได้แล้ว สิ่งที่ต้องมีตามมาเพื่อให้เราไม่หลงทางก็คือ การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนใช่ไหมคะ เห็นหลายแหล่งเลยค่ะ ทั้ง Marketing Oops Mission to the Moon EP 2050 แล้วก็ Content Book Notes ก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
ๆ ถูกต้องเลยครับ การตั้งเป้าหมายแบบ SMART Goal ที่แหล่งข้อมูลเหล่านี้แนะนำเนี่ย คือมันต้อง specific หรือเฉพาะเจาะจง measurable วัดผลได้จริง achievable คือมันทำได้จริงนะ ไม่ใช่ฝันเฟื่อง relevant เกี่ยวข้องกับเป้าหมายใหญ่ของเรา แล้วก็ time bound คือมีกรอบเวลาชัดเจน มันช่วยเปลี่ยนความฝันที่มันดูลอยๆนะครับ ให้กลายเป็นแผนที่เดินทางที่มันชัดเจนขึ้น แต่ทีนี้พอมีแผนแล้วอุปสรรคคลาสสิกที่มักจะโผล่มาก็คือ ความกลัวนี่แหละครับ
ความกลัวนี่เอง เป็นกำแพงใหญ่เลยนะคะ แล้วเราจะจัดการกับมันยังไงดีคะ
อ๋อ เหมือนการทดลองทางวิทยาศาสตร์ไปเลยนะครับ ที่ความผิดพลาดมันคือส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ ซึ่งแนวคิดนี้มันสอดคล้องกับ growth mindset หรือกรอบคิดแบบเติบโตที่ Content Book Notes กับ Persona อธิบายไว้เป๊ะเลยนะคะ ที่ว่าเป็นความเชื่อว่า คนเราเนี่ยพัฒนาความสามารถ ความฉลาดได้ผ่านการเรียนรู้ ความพยายาม ไม่ใช่แค่พรสวรรค์ที่ติดตัวมา ใช่เลยครับ growth mindset เนี่ยคือหัวใจสำคัญเลย ที่ทำให้เราเรียนรู้จากความล้มเหลวได้จริง ๆ ตัวอย่างของคุณเรดามโยที่ Mission to the Moon EP 2314 เล่าให้ฟังเนี่ยครับ คือเป็นบทเรียนราคาแพงมาก จากการที่เขามั่นใจในตัวเองมากเกินไป จนเกือบจะล้มละลาย แต่เพราะเหตุการณ์นั้นแหละครับ มันทำให้เขากลายเป็นคนที่เปิดรับมากๆ กับการท้าทายความคิดตัวเองอยู่เสมอ มันไม่ใช่แค่การคิดบวกแบบลอยๆ นะครับ แต่มันคือการสร้างกรอบความคิดที่มันแข็งแรงพอจะรับมือกับความจริงได้
มีอีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมาก แล้วก็อาจจะดูสวนทางกับความเชื่อเดิมๆของหลายคนนะคะ คือลงมือทำก่อนแรงบันดาลใจตามมาทีหลัง ที่ Mission to the Moon EP 2314 ยกตัวอย่างศิลปินชัคโคลสนะคะ ที่เขาไม่ได้รอให้มี feeling แต่เขาลองทำไปเรื่อยๆ จนเจอทางของตัวเอง แสดงว่าเราอย่ารอให้พร้อมจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แรงบันดาลใจเนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดจากโมเมนตัมของการลงมือทำครับ ไม่ใช่การนั่งรอเฉยๆ ซึ่งมันก็นำไปสู่ความสำคัญของการสร้างนิสัยที่ดี หรือที่เรียกว่าวินัยในตนเองที่ Mission to the Moon EP 2050 เน้นย้ำไว้ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องลงมือทำอย่างเดียวนะครับ แต่รวมถึงวินัยในการตัดสินใจ การรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองทำไม่ไปโทษคนอื่น หรือโทษปัจจัยภายนอก นอกจากนี้การมองหาแรงบันดาลใจอย่างกระตือรือร้นอยู่เสมอ จากการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือจากคนรอบข้าง และก็การฉลองความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ที่ Persona พูดถึงเนี่ย ก็เป็นเหมือนเชื้อเพลิงสำคัญเลยครับ ที่ทำให้เรามีกำลังใจเดินหน้าต่อไปได้
และสุดท้ายเลยปัจจัยที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปหรือเปล่าคะ คือเรื่องการขอความช่วยเหลือและรับฟัง feedback
โหสำคัญมากครับ ทั้ง Mission to the Moon EP 2020 EP 2314 และก็ Persona เนี่ย ต่างก็ชี้ให้เห็นตรงกันเลยครับ ว่าการไปขอคำแนะนำหรือเปิดใจรับฟัง feedback เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยนะครับ แต่มันเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมาก ในการที่เราจะพัฒนาตัวเอง และก็ไปต่อได้เร็วขึ้นด้วย
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นขอสรุป 10 mindset สำคัญสำคัญที่เราสกัดมาได้จากข้อมูลต่างๆ เพื่อเปลี่ยนเราให้เป็นคนลงมือทำได้ทันทีอีกครั้งนะคะ 1. เริ่มจากเล็กๆ ก่อนเลยค่ะ 2. กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน ใช้ Smart Goal ช่วยได้เยอะค่ะ 3. จัดการความกลัวด้วยการลงมือทำนี่แหละค่ะ 4. คิดบวกและมี growth mindset เชื่อว่าเราพัฒนาได้เสมอ 5. มองหาแรงบันดาลใจจากการเรียนรู้และสิ่งรอบตัว 6. อย่ารอให้พร้อมค่ะ ลงมือทำก่อนเลย เดี๋ยวแรงบันดาลใจก็ตามมาเอง 7. สร้างนิสัยที่ดี คือต้องมีวินัยและทำสม่ำเสมอ 8. ยอมรับความล้มเหลวให้มองว่าเป็นบทเรียนนะคะ 9. ฉลองความสำเร็จของเราด้วยแม้เป็นเรื่องเล็กๆ ก็ตาม และ 10. ขอความช่วยเหลือและรับฟัง feedback ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็คือกรอบความคิดที่เราลองรวบรวมมานะครับ เพื่อจะช่วยให้เราก้าวข้ามความลังเลต่างๆ ไปได้ มีคำถามสำคัญที่อยากจะฝากไว้ให้ลองคิดตามต่อนะครับ จากแนวคิด Do it today ที่เราเจอมาก็คือ มีการกระทำอะไรเล็กๆ บ้าง ที่มันเกี่ยวกับเป้าหมายที่อาจจะค้างคาอยู่ในใจเรามานานแล้ว และเราสามารถลงมือทำได้เลยวันนี้จริง ๆ ลองหาดูนะครับ
นะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ ได้รับรู้ด้วย และที่สำคัญกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ